วีรกรรมมากมีที่เมืองตราด ประวัติศาสตร์จะรึกไว้ไม่เสื่อมสูญ
จากชุมชนเก่าแก่เมืองตราดนะครับคู่เลิฟพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าออกมานอกเมืองหน่อยหนึ่งนะประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองจุดหมายปลายทางอยู่ที่วัดบุพารามวัดนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเลยคุณผู้ชมครับและเพื่อให้ได้ความรู้ครบถ้วนเลยคู่เลิฟได้รับเกียรติจากพระมหาอวยชัยท่านกรุณามาเป็นไกด์พิเศษพาชมวัดด้วยตัวเอง
หลวงพี่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรคือวัดนี้มันเป็นวัดแรกแล้วก็วัดเดียวของจังหวัดตราดในสมัยอดีตมีข้าหลวงท่านหนึ่งชื่อว่าหลวงเมืองก็อยากจะสร้างวัดก็เดินมาสำรวจมาแล้วมาถึงบริเวณนี้ก็ได้กลิ่นของดอกไม้แต่ก็พยายามหานะหาให้เจอว่า
จ้ะ
กลิ่นของดอกไม้เนี่ยมันมาจากดอกไม้ชนิดไหน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
อาจารย์ก็เลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นสร้างวัดสถานที่สร้างวัด ก็เลยสร้างขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อวัดบุพาราม
อายุของวัดนี้นานแค่ไหนล่ะคะหลวงพี่คะ
อายุของวัดนี้นับตั้งแต่วันที่เริ่มก่อสร้างจนกระทั่งถึงวันนี้สามร้อยหกสิบสองปีครับ
สามร้อย
นานเลยนะ
จริงๆแล้วมันมีในเรื่องของซ้องกวงวีรบุรุษแห่งเขาเหลียงซานฮะ
ค่ะ
คือในยุคนั้นเนี่ยซองกวงเนี่ยหลังจากที่รับราชการแล้ว พอเกษียณอายุแล้วก็นำเรือสำเภามาค้าขายที่นี่พอมาถึงก็เห็นว่าวัดนี้มันเป็น วัดแรกแล้วก็วัดเดียว
ค่ะ
ก็ให้ลูกน้องเนี่ยเอามีดเนี่ยไปฟันต้นไม้แล้วก็เอาสีจากต้นไม้เนี่ย มาวาดภาพข้างหลังจะวาดได้สวยงามมากครับผืนหลังกับผืนสองข้างนี้จะเป็นฝีมือของลูกน้องของซองกวงทั้งหมด
โอ้
ศิลปะอีกอย่างหนึ่งเป็นศิลปะซึ่ง ทั้งสื่อทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยเวลาที่เขามาเขาก็จะรู้สึกแปลกๆก็คือที่หน้าต่างทุกบานเนี่ยเรามีผ้าม่านแขวนอยู่แล้วไม่ใช่แขวนน้อยๆครับแขวนมาสามร้อยกว่าปียังไม่เคยซักครับ
เขาวาดรูปพม่าลงไปด้วย
จริงๆแล้วไม่ศิลปะแบบนี้จะไม่มีที่อื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า
ก็จะเป็นก็จะเป็นรูปละโน่ก็จะวาดรูปภาพเป็น
หลวงพี่มีแต่จีน
อ่า
เราเป็นเหลืองเป็น
ใช
เป็น story เลยอ่ะใช่ไหม
่ ใช่เพราะพี่ก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าพุทธประวัติ
พูดเท่าประวัติ
แต่ที่นี่เป็นลายดอกไม้แล้วก็ลวดลายเป็นลายพม่าลายจีน
เราเคยเห็นพระพุทธรูปมาเยอะแต่สถานที่นี้ถ้าเราดูพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานนะ ให้สังเกตที่ปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้าเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่ดูเหมือนมีเล็บ
ตัวเล็บจะเห็นเป็นสีขาวเลยค่ะ
มันมี
คือโดยทั่วไปเนี่ยตามหลวงพ่อโตทั่วๆไปก็จะเป็นร่องนิ้วร่องเล็บ
ก็จะมีรอยเป็น ร่องนิ้วใช่
อ่าใช่ละ
เฉยๆแต่ไม่ไม่ถึงกับเป็นเล็บขึ้นมา
ในความเป็นจริงแล้วคือ เป็นมุกครับแต่มุกอันนี้เป็นมุกไฟนะ คือไม่ใช่มุกอย่างที่เราใช้ประดับประดากันทั่วๆไป
อ่า
ค่ะ
คือมุกไฟเนี่ยมันก็อยู่ในทะเลเหมือนกันแต่มันจะมีเฉพาะในพ้นทะเลจีนเท่านั้น
อ๋อ
สันนิษฐานว่าซ้องกวงคงจะติดตัวมาแล้วก็ด้วยความเกิดความศรัทธาก็ เอามาแปะไว้ครับนะ
นี่คือของเก่าของดีที่ทางวัดเก็บรักษามากว่าสามร้อยปีโอ้โห อยากจะให้แวะไปกราบพระและดูประวัติศาสตร์ที่ซ่อนเร้นอยู่ตามฝาผนังนะคุณผู้ชมครับไม่เท่านั้นนะที่วัดบุพารามนั้นยังมีอีกหลายต่อหลายจุดที่เหมาะแก่การเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งยวด
ในดั้งเดิมจริงๆเขาจะเรียกกันว่ากุฏิราย
ครับ
สาเหตุที่เรียกว่ากุฏิรายก็คือเมื่อก่อนมันจะตั้งระเกะระกะเรียงรายทั่วไปหมดแล้วหลวงพ่อเจ้าวาดปัจจุบันนี้ท่านก็ไปให้คนช่วยกันยกเอามาแล้วก็มาตั้งไว้กว้างแค่เจ็ดคืบครับแล้วก็ยาวสิบสองคืบ
อ๋อ
อันนี้เป็นกุฏิที่ถูกต้องตามพระวินัยเริ่มเดิมทีก็มีอย่างนี้ครับก็สร้างเมื่อประมาณปี
ใช่ไหมคะหลวงพี่
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ยังใช้งานได้
ยังใช้งานได้แล้วก็สามารถยกเอาไปตั้งตรงไหนก็ได้ครับ ในอาคารนี้ก็จะเป็นของที่ผสมผสานทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ครับนะบางส่วนก็มีชาวบ้านเอามาถวายในปัจจุบันอย่างเช่นพวกนี้ชาวบ้านเขาก็จะเก็บมาจากทะเลครับนะฮะแล้วก็เอามาถวาย
อ๋อนี่เดี๋ยวเลย
อ่าแล้วก็
อันนี้
รวมทั้งตำรายา
เป็นร้อยปีเหมือนกันนะหลวงพี่
อ่าเป็นร้อยปีครับอย่างด้านนี้จะเป็นพระอภิธรรมซึ่ง เขียนเป็นภาษาขอมสิ่งที่ใช้เขียนคือน้ำทองครับนะ
อ๋อ
น้ำทองคำแท้ๆเนี่ยเอาเอาเอาผู้กันไปจุ่มแล้วก็เขียนไว้ถ้าเรามาดูก็คือนี่ก็คือเห็นว่ามันคือของเก่าแต่
น้ำทอง
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่านี่คือ กฎหมายตราสามดวง เรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องของศักดินา ก็คือคนมีศักดิ์เท่านี้จะมีนาเท่าไหร่มีวัวเท่าไหร่มีค่ารับใช้เท่าไหร่ครับอันนี้เป็นกฎหมายถามว่าของแท้ไหมของแท้กับของดั้งเดิมฮะ
อืม
ในสมัยอดีตซึ่งเขาเล่าเรียนกันก็จะใช้ของพวกนี้นะ เครื่องถ้วยเบญจรงค์ใบนี้มีคำว่าจตรครับ อันนี้คือเครื่องถ้วยเบญจรงค์ที่รัชกาลรัชกาลที่ห้าใช้ล้างพระหัตถ์
อ๋อ
หลังจากที่ เสวยพระกยาหารแล้วอะไรแล้วต่างๆอันนี้คือชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะนักสะสมของเก่าเวลาเขามาเห็นเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ค่ะ
อันนี้คือของที่แท้ ของแน่นอนที่ใช้ในยุคนั้นในสมัยนั้น
เก็บไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆนักเรียนนักศึกษามาชื่นชมมาดูใช่
อืมซึ่งมันซึ่งมันไม่ได้ซึ่งมันไม่ได้มีมีให้ดูมากนักนะ คือนอกจากจะมีที่ล้างพระหัตถ์แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี มีอีกอย่างหนึ่งที่ให้ดูครับก็คือ
ค่ะ
เป็นภาพของพระองค์ท่าน ตรงนี้เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ครับนะก็คือเป็นภาพวาด ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า การวาดเนี่ยชาวฝรั่งเศสวาดในสมัยนู้นตอนที่พระองค์เสด็จฝรั่งเศสเนี่ยภาพลักษณะนี้ตามประวัติแล้วเขากล่าวไว้ว่ามันจะมีจะมีอยู่ห้าใบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่มีค่าที่สุดในในอาคารนี้ครับใครที่ไปไปมามาเขาก็มาเขาก็จะมา
ก็จะได้มากราบ
จะได้มากราบที่นี่
ภาพนี้รัชกาลที่ห้าพระราชทานให้กับพระยาพิพิธไสยสุนทรการเจ้าเมืองตราดเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จมาเมืองตราดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด มาตราดแล้วนะถ้าไม่แวะมาวัดนี้เสียดายแย่นะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าอย่าพลาดโชว์จากธรรมชาติรออยู่
คู่เลิฟตะลอนทัวร์ยาฮ่า